Hollandite นะครับ เป็นหินทุกๆจักระนะครับ ตั้งแต่จักระที่หนึ่งจนถึงจักระที่เจ็ดเลยนะ เพราะว่าตัวควอตซ์นี่ก็เป็นหินทุกๆจักระอยู่แล้วนะครับ Hollandite จะช่วยทางด้านจิตวิญญาณนะ เป็นหินที่กระตุ้น visioning ability คือกระตุ้นจินตนาการของเราได้ดีมากๆตัวหนึ่ง คล้ายๆกับ Hypersthene ก็กระตุ้นจินตนาการได้ คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ก็คือ sugilite ก็กระตุ้นจินตนาการได้เหมือนกัน ใครที่คิดจินตนาการไม่ให้เก่งเนี่ยมีปัญหาในชีวิตนะ เพราะว่า โลกแห่งความเป็นจริงในมิติที่สามของเรามันจะอาศัยการ ดึงดูด เหตุการณ์บุคคลความสำเร็จต่างๆ เข้ามาสู่ชีวิตเราผ่านทางความคิดที่แจ่มความคิดที่แจ่มชัดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นใครคิดฟุ้งซ่านวอกแวกไม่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 มีสมาธิในการคิดอะไรบางอย่างที่มันพุ่งเป้าได้เนี่ยก็จะมีปัญหา สิ่งต่างๆที่จะได้มามันก็จะกว่ามันจะได้มามันก็จะยากนะครับ ไม่เหมือนกับคนที่คิดแจ่มชัดแล้วก็พุ่งไปที่พุ่งไปที่เป้าหมายเลยนะครับ จักรวาลสื่อสารกับเราผ่านทางภาพนะครับ ภาพและความรู้สึก เพราะว่าไอ้กฎของการ manifestation หรือการเนรมิตความสำเร็จทางโลกของเราเนี่ย manifestation ก็คือ จินตนาการบวกความรู้สึกนะครับ ต่อไปนะ มันจะทำให้เราจินตนาการได้ชัดขึ้น เพราะฉะนั้น ความ ความสำเร็จต่างๆทางโลกก็มีโอกาสที่จะถูกดึงดูดเข้ามาได้อย่างรวดเร็วและและเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะกระตุ้นพลังบำบัดรักษาตัวเราเองด้วยนะครับ กระตุ้น healing ability ของเรา แล้วก็มันจะนำพาพลังงาน ที่ขึ้นความถี่สูงๆจากจักรวาลเข้ามาสู่ร่างกายเนื้อของเราได้ด้วย แล้วก็ it is a light integration stone มันเป็นหินที่ ที่ทำให้ร่างกายเนื้อเราประสานรวมเข้ากับแสงสว่าง ได้มากขึ้นนะครับ Assistant one in realigning one life with one highest vision and spiritual purpose ทำให้เราดำเนินชีวิตสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณของเราในการลงมาเกิดตั้งแต่ภพชาติแรกนะครับโดยเฉพาะพวกเราที่เป็น starseed และ lightworker ทั้งหลาย Hollandite นี่แหละเป็นหินสำหรับ starseed และ lightworker และ walk in ทุกๆคนนะครับ เพื่อให้เราปรับตัวเข้ากับพลังงานของโลกและระบบของโลกได้ได้แนบเนียนมากขึ้นใช้คำว่าแนบเนียนนะเพราะว่ายังไง หลายๆคนก็ยังจะรู้สึกว่าตัวเอง ตัวไม่ใช่คนที่อยู่บนโลกเนี่ยมาเป็นคนเป็นคนแปลกหน้ายังไงก็ไม่รู้เป็นความรู้สึกมันมันแตกแยกมันอยู่กับการฆ่าแกงกันการอิจฉาริษยากันไม่ได้อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบจะไม่ happy มานั่งดูเหตุการณ์เหล่านี้ทำไมอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละคือภารกิจที่เราต้องลงมาเพราะฉะนั้นลงมาแล้วก็ต้องทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จรุ่ร่วงอย่างยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้น Hollandite ก็เลยเหมือนกับเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่จักรวาลส่งมาให้ โดยรวมมันคือกุญแจการปลดล็อกปลดล็อก ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่ติดขัดอยู่นี่แหละที่ตัวเองติดว่า ไม่ชอบโลกใบนี้เลยไม่ชอบคนนั้นคนนี้เลยไม่ชอบประเทศนั้นประเทศนี้เลยอะไรประมาณเนี้ย มันก็ไม่ได้แปลว่าจะให้ชอบแต่ว่าต้องอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบนั่นแหละเพราะเรา เราคือเอ่อเรียกว่าอะไรแสงสว่างเล็กๆอันนึงที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อมาจุดประกายแสงสว่างให้กับที่มืดเพราะฉะนั้นบางทีเราก็เลยจำเป็นต้องถูกจัดวางตัวให้ไปอยู่ในที่มืดนะครับ คำว่าที่มืดหมายถึงว่าที่ที่มันพลังงานไม่ดี เอ่อบนโลกของเราเนี่ยถ้าใครสังเกตนะ มันจะมีพวก อย่างนี้ก็ได้ในคนที่ดูไลฟ์สดอยู่เนี่ย ปกติจะมีเราแค่คนเดียวที่เป็นคนอย่างเงี้ยคิดแบบเนี้ยเชื่อแบบเนี้ย ครอบครัวเราจะไม่มีใครเลยที่คิดเหมือนเราจะประมาณนี้นะครับแม้ว่าเราจะเราจะแสดงอะไรก็ตามแต่ให้เขาเห็นตลอดเวลาแต่ก็จะมีแค่เรานั่นแหละในประมาณนี้เพราะฉะนั้น จักรวาลจะจัดวางพวกเราแต่ละคนไปในจุดต่างๆที่มันห่างไกลกันที่มันเป็นจุดที่มีแต่ พลังงานแสงต้องการแสงสว่างจากเราต้องการไวเบชั่นจากเราอะไรประมาณนี้นะครับ
เส้นนี้กับเส้น
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะต่อไปนะ ด้านอารมณ์ Hollandite จะช่วย เหมือนแต่ว่าจะทำให้เรารับมือกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จัดระเบียบวินัยรับมือกับปัญหาความยากลำบากในชีวิตได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นด้านอารมณ์ก็เหมือนกับว่า มันจะทำให้ อารมณ์ที่แบบว่าไม่อยากทำอะไรของเราเนี่ย ถูกเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้ไหม แล้วก็ด้านร่างกายด้านบำบัดรักษา Hollandite จะช่วย General Energy Alignment in the body ทำให้เส้นสายทางเดินของพลังงาน หลั่งไหลเดินได้สะดวกสบายมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับการบำบัดรักษาทุกๆวิธีการเลยเป็นเทคนิคการ grounding ด้วยดึงตรึงพลังงานของเราไว้กับโลกใบนี้แล้วก็ pass processing radiation and higher frequency light energy ช่วยตรึงให้เราตรึงพลังงานจากจักรวาลเอาไว้กับโลกใบนี้ได้มากขึ้น It can provide excellent energetic support for those who have undergone radiation therapy or radiation มันจะเหมาะกับคนที่เพิ่งไปฉายแสงด้วยอะไรก็ตามแต่มาไปฉายแสงมาไปเอ็กซเรย์มาเพราะว่ามันจะดูดซับไอ้คลื่น รังสีเหล่านั้นแทนเราได้ดีนะครับทำให้เราไม่ได้รับผลกระทบจากรังสีในทางลบมากนักอะไรประมาณนี้นี่คือ Hollandite จากเล่มนี้นะครับ เขาผมอ่านเฉพาะตรงที่เขาสรุปนะจริงๆมันมีเล่มอื่นด้วยแต่ก็ไม่ได้อ่านนะครับ